สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะกำลังอัพแพ็กใหม่นะครับผม เห็น spoil มาว่าจะเป็นชาละวันมานะครับผมในวันสงกรานต์นะ เอ้ยแม่สงกรานต์อะไร วันลอยกระทง โอ้โห มุกนะครับ มุกนี่ฮะ ตามนี้เลยนะครับผม นี่ โอ้โห เดี๋ยวไปดู skill กันนะครับผม เหมือนเขา spoil มาจะเป็นสายล้มละลายนะ แล้วก็มีแบบ คล้ายๆแบบหมวกป้องกันนะครับผม skill ป้องกัน2ครั้งนะครับ มีประกาศแค่ Jetpack Double Wing นะ แก้ไขแล้วนะครับผม ไปดูกันนะผม เพราะว่า เป็นเจ็คเป็นการ์ดนะครับผม เป็นการ์ดแพ็ก200นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฟึบ แล้วก็มาที่การ์ดนะฮะ แล้วก็ไปที่ ใหม่ล่าสุดนะครับผม ชาละวันนะฮะ เนี่ยเมื่อสร้าง เอ้ย เดี๋ยวนะ skill มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยวะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวนะ เมื่อสร้างสำคัญเดี๋ยว อ่านไม่ทันว่ะทุกคน เมื่อก่อสร้างสำคัญอ๋อ เป็นยานนะครับผม ล็อกค่าผ่านทางไว้นะครับ อันนี้ skill แรกเนี่ยเป็นแปลนยานละอ่ะโอเค เดี๋ยว skill ที่2นะครับผม skill ที่2นี้ เมื่อตก landmark นะ หรือสร้างโดยตรง 90% จัดโอลิมปิก skill เหมือนเฟนะครับผม มีสลายโล่ด้วยนะครับ 40% เฮ้ย มีสลายโล่นะทุกคน มีแปลนยานแล้วก็ ดูดนะฮะ สลายโล่ แต่ว่าเดี๋ยวนะ แม่มันไม่ได้กักขังนะครับผม เราก็ต้องใส่จี้กักขังไว้นะฮะ เช่นปืนฟองสบู่ปีศาจนะครับผม ว่ะ แต่ไม่มีต้องใส่หมวกป้องกันไปอยู่ดีนะฮะ ประกาศเรายังไม่มานะครับผม ชาละวันนะ วิธีการตามหานะครับ โอ้ ใครจะเอาผลึก เดี๋ยวเราไปดูฮะ ว่าผลึกมันเป็น skill อะไร น่าจะเป็น สร้างไอ้นี่เพิ่มหรือเปล่า อัญมณีนะฮะ พิเศษ แล้วก็คู่มือ พิเศษนะครับผม หลังสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้าง 2% นะครับผม ก็คือ ไปใส่กับเป็นนั่นแหละฮะ skill ของมันนะครับผม เป็นแปนยานั่นแหละ 2% นะ เดี๋ยวดูวิธีการตามหาแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็เป็นนี่ฮะ หา การ์ดพวกนี้นะครับผม มี S นะครับผม A บวก S A เนี่ยต้องมีอันใดอันหนึ่งหายากครับผม 1 2 3 ไม่1ก็3มีอยู่แค่นั้นแหละครับ2ส่วนใหญ่จะออกง่ายตลอดนะฮะ หา S นะ2ใบนะครับผม หา S 2ใบ ส่วน A บวกก็ต้องมีอันใดอันหนึ่งออกยากนะครับผม แม่ ต้องมีหรือเปล่าอ๋อก็ต้องไม่รู้ดีครับผมแล้วแต่ชอบเลยนะ ผมว่าคนแม่งมีเฟ <laughs> มันก็เล่นเฟได้ไหมอ่ะผมไม่รู้นะ skill มัน มันมีเฟมันก็สลายโล่จัดโอลิมปิกเหมือนกันนะครับทุกคน แต่ว่าโอเคไหนๆเราก็เข้ามาแล้วนะครับ จัดไปก่อนเลยมีเพชรอยู่ 6,400 นะครับผม ดูดีว่าออกยากออกง่ายนะทุกคน นะมี A บวกออกมานี่อย่างละชิ้นแล้วนะ1 1 2 3เฮ้ย มี A บวกออกมาอย่างละชิ้นนะน่าจะมีรวมได้นะครับทุกคน เนี่ยผมดูมันดูเดี๋ยว อันนี้คือแป๊บหนึ่งนะครับ ไปดูก่อนนะฮะ เรา สุ่มไปประมาณ 1,200 แล้วนะ 1,200 เราได้อะไรครับไปดูครับขาดเลยฮะ อ๋อ3ครับทุกคน3ยากอีกแล้วครับผม3ยากนะครับ อันนี้น่าจะรวมได้นะเดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะน่าจะรวมได้นะ มีแพ็ค89 บาทคูณ3คูณ3 200เท่ากับ89 บาทได้600เพชรทุกคน อยู่ที่ดุลยพินิจนะครับผม ก็ใครจะซื้อก็ซื้อได้นะสำหรับคนมีตังค์นะครับผม ซื้อได้ เมื่อกี้ว่าจะเข้ามาดูอะไร รวมใช่ไหมแป๊บหนึ่งแม่ รวมได้หรือเปล่านะฮะนี่ครับผมรวมได้นะ รวมได้นะครับผมเอา A แรก ก็รวมจะมีตัวนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปต่อกัน เพราะว่า3ยากครับผมทุกคน ลุย เนี่ยฮะ3ไม่โผล่เลยครับ โอ้โห ซึ่ง A บวกเนี่ยไม่น่าจะยากหรอกครับผม แต่3เนี่ยฮะ นี่ครับดูดิ <laughs> อีกแล้วเหรอครับท่านล็อกได้ล็อกดีครับผม เฮ้ยอย่าน่าเกลียดนะ3อ่ะ โอ้โหมาแล้วหนึ่งมา เดี๋ยว อุ้ยมาอยู่เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผมว่า ในตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวเรารับนี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ ฟึบ ตอนนี้เราขาดนี่ฮะ A บวกเสื้อนะครับผม กางเกง <laughs> มองไงเป็นเสื้อวะเนี่ยไอ้ห่า แล้วก็ขาด3อีก3ใบนะผมมองดู คือจะโหดไม่โหดให้รอดูบัฟแล้วกันนะครับผม ก็ต้องทำไว้ก่อนนะฮะเพราะว่ามันมีสลายโล่ไงผมอยากได้นะครับผม3นะฮะ ฟึบ โอ้โหมีแต่1นะทุกคน โอ้โห นี่ผ่านไปแล้วนะครับผม 3,000 นะฮะ โอ้โห ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวไปดูแพ็คแถมกันก่อนนะฮะ น่าจะมีนะครับ อันนี้คือภารกิจอะไรออลวีนนะครับผม ปลดล็อก เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ แล้วก็รับจี้นี่นะครับผม ก็มาทำได้นะครับผม ภารกิจนี่นะครับ ตามนี้เลยนะ รับจี้นะครับผม จี้ทดลองนะ เดี๋ยว เราไปดูครับผม เผื่อมันให้มานะครับ ได้ S มาเลยเพื่อน จะได้ไปรวมหาแค่ A บวกนะครับผม ยังไง 1 กับ 2 ครับผม ในตอนนี้นะครับผม เราสุ่มไป 3,200 นะครับผม 3,200 นะฮะ ก็ถือว่าได้ลุ้นอยู่นะ ทุกคนก็ไม่ถึงขั้นว่า เขาเรียกว่า บั๊กเราสักมากมายนะครับผม ก็ยังขาดกางเกง A บวกอยู่นะครับ ทุกคนไม่ก็ดูแล้วไม่น่าจะง่ายนะ ใครคิดว่าง่ายนี่ก็ คิดใหม่นะ <laughs> ใครเพชรน้อยก็ ควรเก็บเพชรไว้อะเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวแบบว่ายังไงไม่ใช่ตัวที่จะใช้ระยะยาวอ่ะ หรือเปล่าวะผมไม่รู้นะ ส่วนตัวผม ถือว่าใครมีเฟก็เล่นได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้นะ มีเฟก็ได้แล้วครับผม ไปสุ่มต่อนะครับ เหลือไว้สัก 2,000 แล้วลงทุนไปสัก 4,000 แล้วกัน มันบางที โอ้โห ทุกคนมันก็เกินไปครับผม มันสุ่มไป 4,000 แล้วฮะลงทุนไป 4,000 นะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยไปหา นอกรอบเอานะฮะ ผมว่า มันยากอยู่นะฮะ ไม่ง่ายครับผม ใครเพชรน้อยกรุณาผ่านไปก่อนฮะ เอ้ย 3 มาแล้ววะ 1 วะ แต่ยัง เดี๋ยวไปดูบทสรุปนะครับสำหรับ 4,000 เพชรของเรานะครับผม เนี่ยครับผม 4,000 เพชร เรายังขาด กางเกงอยู่นะครับผม 1 ชิ้นแล้วก็ขาด 3 อีก 2 ชิ้นนะฮะ สำหรับ 4,000 เพชรนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้แลกได้นะครับผม แลกไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวแลกให้ดูนะครับผม ลืมให้ดูฮะว่าได้มีอะไรบ้าง ในแพ็คนะครับผมนี่ฮะ โอ้ดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรครับผม ออกง่ายอยู่ฮะ แลกไปหมดเลยครับผมอ่ะ นี่ครับ เป็นการ์ดเจาะรูแล้วกันนะครับ นะ เดี๋ยวเศษ400จัดไปเศษ400ครับผม มันยังไม่ให้หรอกครับตอนนี้นะเดี๋ยวต้องไปรวมก่อนนะครับคือ 4,400 นะฮะ เพราะเดี๋ยวมีจี้โหดๆมาไม่ได้กับเขาอีก เพราะว่าการ์ดนี้ถือว่าแค่พอเล่นได้ครับผม นะเดี๋ยวผมลองหยุดคลิปดู buff ก่อน Buff ก็ยังไม่มานะครับทุกคน เนาะ buff ก็ยังไม่มา ซึ่ง ก็ให้ทุกคนไป ดูเองแล้วกันนะครับว่า buff อ่ะ มัน อะไรนะครับผมใครรู้ก็พิมพ์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ถ้ามี buff ผมไม่รู้ว่าจะเป็น buff อะไรไงนะฮะเป็น buff หมวกเกาะเหล็กก็แม่งหน้ามันมาครับผมทุกคนนะ buff ต้องเป็นแบบหมวกป้องกัน2ครั้งอะนะหมวกเกาะเหล็ก 80% อะ โอเคครับผมก็ยังไงใครเพชรน้อย ไม่ควรเสี่ยงนะผมมองดูน่าจะ ยากเหมือนเดิมนะครับผมยากเหมือนเดิมเลยอีเวนต์เหมือนอีเวนต์พวกการ์ดโหดๆเลยนะครับ ก็เป็น skill ที่มันเป็นอยู่ในจี้อยู่แล้วนะ โอเคครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับผม